จ้าเอ๋ตื่นหรือยังลูก หิวนมแล้ว คนนี้ดอลลี่นะคะ น้องดอลลี่กินเก่งมาก กินนมเก่งมาก น้อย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  จ๊ะเอ๋ หิวมาก หิวมาก ตื่นมาดุกดิกดุกดิก หิวนม ดุกดิกดุกดิกดุกดิก น้องปักชุดนี้นะคะ เหลือสี่ตัว เหลือตัวผู้สี่ตัวนะคะ ลูกแม่หมูดำนะคะ แม่หมูดำกับพ่อกระทิง เล็กๆสั้นๆเลย ตัวนี้ตัวเมียนะคะ ติดจองแล้ว โอ๊ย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  ไปไปไป ไม่ชอบให้จับ อ่าน้องแพนด้า แพนด้าขนยาว อ้วนมากเลยค่ะ อ้วนมากสั้นมากเลยนะคะ นี่ตัวที่บอกว่าขนยาวน่ะ มันสั้นมาก สวยมาก หน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ ดูหน้าตา อ้าวให้สั้นๆเลย ได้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  ส่วนตัวนี้นะคะ น้องดอลลี่ น้องติดจองแล้ว โอ้ยโอ้ย เอ๊ะ น่ารักเหมือนกันค่ะ สั้นๆเหมือนกันนะคะ เออ ตัวนี้ตัวผู้ค่ะ นี่ว่างนะคะ ยังว่างอยู่นะ ตัวนี้ สายหมีหมีเลยนะคะ เกรดหมี นี่ตัวนี้ก็ว่างค่ะ ตัวผู้ตัวที่สองก็ว่างนะคะนะหักหักเลย นี่ตัวนี้ตัวที่สาม ตัวที่สี่อยู่ไหนลูก ตัวเล็กๆ ตัวนี้ตัวที่สี่ค่ะ คอกนี้มันป๊อกล็อกนะคะ มันเล็กนะคะ น่าจะยี่สิบกว่าวันแล้ว ยังกินนมแม่อยู่นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมเลยค่ะ ขอดูรูปรายละเอียด ทักแชทเลยนะคะ ทักข้อความเลยค่ะลูกค้า น้องหมาที่บ้านเยอะนะคะ ช่วงนี้ออกเยอะมาก น้องปักน้องฟินนะคะ ออกเยอะมากเลย หลายคอกนะคะ ก็เปิดจองไปทีนี้ เงียบเลยหมูนุ่ม เปิดจองไปทีละคอกนะคะลูกค้า ตัวไหนที่ลืมตาแข็งแรงแล้วเราก็เปิดจอง เดี๋ยวจะทักไลน์ก็ได้นะคะลูกค้า น้อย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 ดูหน้าดูหน้าดูหน้าตานะคะ สั้นๆแน่นอนเลยค่ะ ใครที่ชอบสายหมีตัวเล็กๆนะคะ เล็กแน่นอนสั้นแน่นอนนะคะ น้องตัวนี้ก็ยังว่างนะคะ เนี่ยน้องเป็นเพศผู้นะคะ น้องเชือกสีส้ม หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มมากเลย ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเอ้ยนะว่าง ตัวนี้ก็ว่างค่ะ เนี่ย ตัวนี้ก็ว่างนะคะ เนี่ยกับตัวนี้ เชือกสีเชือกสีอะไรนี่ สีน้ำเงินนะคะอันนี้เชือกสีชมพูกับสีส้ม ไหนตัวไหนตัวไหนตัวไหนกับตัวนี้นะคะ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆกินเก่งนะคะ เล็กแต่กินเก่งนะ ตะนุยตะนุยตะนุยขนแน่นนะคะ ขนแน่นทุกตัว อยากดูตัวไหนนะคะ ทักข้อความเลยค่ะ ทักเพจเลยก็ได้นะคะ เพจบ้านรักสัตว์นะคะ ปักสกลนคร ตัวนี้ตัวนี้ก็ว่างนะคะ เชือกสีเขียว นี่ตัวนี้ก็ว่างนะคะ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วเชือกสีน้ำตาล น้องดอลลี่ ดอลลี่ลูก ตะลุย ตะลุย ตะลุย